มันขึ้นเป็นพุ่มหลายแล้วน้องปลื้มก็สิได้ลงมาเอาออกเองแล้วนี่ ได้มาละ ได้ทั้งใบพร้อม นี่พี่น้อง สบายดีทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศเด้อ ว่า ยินดีต้อนรับสู่บ้านสองแม่ลูกบ้านนาคือเก่าเด้อ พบกับน้องปลื้มเนาะ ยามค่ำยามแลงนะ ตอนนี้นะ 6 โมงแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าท้องฟ้าก็ยังแจ้งอยู่เนาะ ฝนบ่ตกมื้อนี้ น้องปลื้มก็สิลงมาเอาหน่อไม้เนาะพี่น้อง มื้อนี้พามาหาหน่อไม้ยามค่ำเด้อ บัดนี้พี่น้อง สิตัดไปให้เพิ่นนะ เพิ่นอยากแกง เพิ่นสั่งเนาะ น้องปลื้มสิพามาตัดเลยเนาะพี่น้อง หน่อไม้ยามฝนนี่ออกหลายหลายได้ พอได้แกงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มาได้เนาะ มาแกงหน่อไม้ <laughs> บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้อง นะ คอกกบเป็นจั่งใด ก็สิมาหาหน่อไม้ บ่ได้ไป บ่ได้คลิปเนาะมื้อนี้เนาะ ก็สิพามาหาหน่อไม้นี่แหละพี่น้อง อยู่เฮือน สิไปส่งให้เพิ่นตอนค่ำเนาะ เพิ่นสิแกงไปเพล และเพิ่นสั่งหน่อไม้เลี้ยงน้องเด้อพี่น้อง ทางลาวเฮานี่ เพิ่นเอิ้นว่าหน่อไม้เลี้ยงน้อง แหนงเพิ่นก็สิเอา โอ้ ก็ไปปอกเอาเนาะ หน่อใหญ่ๆ พี่น้อง สิพามา นี่ แม่เพชรนะบ่ได้ให้ตัดสูงได้นี่ <laughs> แต่นี่มันเกิดกันเนาะ ตัดแล้วก็ปักออกเอา เพิ่นยาวแล้วพี่น้องเอ้ย ตัดบ่ทัน คันยาวหลายหลายลำนะ เฮาก็เอาไปต้มเนาะ เอาไปยำผัก แล้วก็ไปต้มให้เป็ดให้ไก่ผสมกับฮำก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวน้องปลื้มสิตัดก่อนเด้อ เดี๋ยวตัดเอาก่อนเนาะพี่น้อง ยาวเฮาก็บ้องแบ่งอีหยังเฮาก็อันนั้นเอา บ้องตัวมันอ่อนเนาะ อยู่บ้านน้องปลื้มเดี๋ยวนี้นะ เพิ่นขายโล 15,000 เนาะ บางบ่อนก็ 20 แต่น้องปลื้มขายโล 15,000 ประมาณ อันนะ จักบาทเนาะ 30 บาทบ่พี่น้อง 20,000 30 บาท 15,000 ก็ประมาณ 25 บาท ยามค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ย ลงมาเกือยุงก่อน เพิ่นสั่งโลหนึ่งเนาะ มาหา น้อย มันยาวนี่ค่ะ ก็ตัดไปคือกัน เพิ่นสิขึ้นสูง หาหน่อไม้ในสวนหลังบ้านคือเก่าเนาะ หาอยู่สวนหลังบ้าน อยู่ป่าหลังบ้าน มาเกือยุงนำกัน บางคนก็มัก บางคนก็บ่มักหน่อไม้นี่นะ มันก็แซ่บต่างกันเนาะแต่ละหน่อไม้ อันนี้มันสิอ่อนนะ จืดไวพี่น้องเอ้ย ไป สิพาไปกอนั่นต่อ พี่น้อง สิพาไปเบิ่งกอทางนั้นเนาะ ไปหาเบิ่งแหนงเพิ่นก่อน แหนงน่ะแกงแซ่บเด้อ อร่อยเลยแหละ ไปทุบเอาเนาะแหนงเพิ่นเนาะ มาหาเกลือยุงก่อน ตะนางเพิ่นไว้ เด้ ตัวนี้กะได้เลย มีแหนงบ่เนาะ อยากหักแหนงเด้ ปล่อยปล่อยอยู่ <laughs> นี่ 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 เอาตัวนี้เลย เอาเดี๋ยวเราไปเบิ่งทางนั้น ยังแจ้งยังสว่างอยู่เลย 6 โมงปลายละ ใกล้สิเคิ่งละพี่น้อง นี่สิพามาเด็ดเอาแหนงนี่เนาะ นี่ ให้เพิ่นแกงแหนงแซ่บๆ มดแดงบ่จัก มีมด มันขึ้นเป็นพุ่มหลายแล้ว น้องปลื้มก็สิได้ลงมาเอาออกเองแล้วนี่ นี่ ได้มาละ ได้ทั้งใบพร้อม นี่พี่น้อง บ่ได้ยากเนาะ หาหน่อไม้คุมื้อนี้ <laughs> ส่วนหลายประชาชนเดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ได้สู่ไปหา เพิ่นก็เอามาปลูกเองเนาะ อยู่บ้าน นี่ หมดเด้อนี่ เยอะ ได้แล้ว มักหักแหนงนะ ปะล่อยปะล่อยอยู่ เฮาก็สิไปเอาหน่อเนาะ เอาหน่อเพิ่นก่อน บางคนนี่เพิ่นสั่งอยากแกงนี่เพิ่นก็สั่งเอาแต่หน่อได้ <laughs> นี่ ตะนางนี่แม่นกันไก่เนาะ อ๋อ แหนงตัวนี้บ่ถืกมีดถืกพร้าบ่เนาะนี่ บ่เอา มันเหี่ยว กันไก่บ่ให้ไก่เข้า นี่นี่นี่ นี่ ซอกเอาในพุ่มนี่ก็ได้ นี่ เนาะ ไปส่งเพิ่นตอนค่ำเลย ได้คักขนาด เดี๋ยว <laughs> คนก็แฮ่งซนล้นเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นขึ้นสูงแล้ว เมื่อวานนี่ก็ให้แม่เพชรเอาลงมาเอาไปต้มให้เป็ด พากันยำจนค่ำ ยำให้เป็ดน่ะจนค่ำ มันอ่อนเนาะ บ้องอันนี้มัน เฮาก็เอาไปได้ สิมาหาหน่อไม้มาเด้อ หายามค่ำได้เดี๋ยวนี้นะ <laughs> บ่ได้หายามเช้า หายามค่ำเนาะ แถมให้เพิ่นนำ นี่ โอ้ย เพิ่นสิไปลงเพล แถมไปได้บุญไปนำเนาะ ทำบุญพร้อม เพิ่นบ่ได้ไป เอาหน่อนี้แล้วก็พอเนาะ เบิดละ คิดว่าสิบ่มีแล้วนะ เอ๊ะ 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 มด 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 ป๊าดโถ มดแดงพี่น้องเอ้ย มดแดงไฟ มดแดงไฟเพิ่นมักขึ้นแท้เนาะ ขบนี่เป็นพิษเป็นภัยแท้ๆ ได๋ ป๊าด นี่พี่น้อง โอ้ย คันเด้ <laughs> คัน แถมก่อน บอกเพิ่นว่าฝากทำบุญพร้อมเด้อนี่ <laughs> เพิ่นสิไปทำบุญอยู่วัดเนาะ แต่เพิ่นชวนอันแม่เพชรอยู่ แต่ว่าแม่เพชรลาวบ่ค่อยสบาย ไปผัดไกลเนาะ ก็เลยบ่ได้ไป ได้แล้วพี่น้อง นี่ ไป ย่างออก เป็ดไก่เพิ่นก็สินอนเบิดแล้ว ป๊าดโธ่ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง มะรุงมะละกอ ได้มาแล้วนี่เนาะ หน่อไม้หลายๆ เลยพี่น้อง บัดนี้น้องปลื้มก็สิได้ไปส่งเพิ่นก็เด้อ มันสิค่ำแล้วเนาะ พามาตัดหน่อไม้นำกัน มื้อนี้ก็ <laughs> บ่ได้เห็นกันหลาย เพราะมันมืดเนาะ แจ้งแต่ทางพี้ละทางนอกพี้ละพี่น้อง โอ้ บรรยากาศ เดี๋ยวเฮานี่น้องปลื้มก็สิได้หยุดคลิปก่อนเด้อ เดี๋ยวเฮามาเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงเย็นๆ ยามเย็นยามแลง อากาศฮ้อน นี่ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชมคลิปเด้อพี่น้อง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญก็คือฝากชมโฆษณานี่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปเนาะ ขอขอบคุณค่ะ